นัดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็
ชื่อนางสาวกัญญารัตน์นมนานห้องสี่รหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่ะวันนี้จะมาพูดความสำคัญและความจำเป็นของการแนะแนวในการศึกษาต่อนะคะ
ถ้าได้คะแนนเต็มร้อยพฤติกรรมก็ควรจะต้องดีตามคะแนนที่ได้นะ อันนี้ก็จะทำให้ได้ รูปที่ สี่ และรูปที่
หนึ่ง ช่วยให้เข้าใจตนเอง
อยู่ข้างบนรูปที่สี่นะคะ
ทำให้นักเรียนรู้จักความสามารถ ความถนัดและความสนใจใน
มันก็ไปในจุดที่เดียวกันเหมือนกันแต่ทำไมเราไม่อยากได้คะ
ตัวเองสองช่วยในการตัดสินใจ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักสูตรสาขาอาชีพ
มันไม่ตรงเป้าได้แต้มไหมคะ
สาม ลดความเสี่ยงในการเลือกผิด
อ่า แสดงว่าวัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ที่เดิมแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นไงคะ
ป้องกันปัญหาการเรียนไม่จบหรือการเปลี่ยนสาขากลางคัน สี่เพิ่มโอกาสความสำเร็จในการศึกษา
อ่าเราต้องการไม่ดีนะคะ
เมื่อเรียนในสาขาที่เหมาะสมจะมีแรงจูงใจในโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้น
รูปที่หนึ่งล่ะ รูปที่หนึ่งเราเป็นไงบ้าง
ห้า ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทุนการศึกษาช่วยให้นักศึกษารู้จักแหล่งทุนและโอกาสการศึกษาเพื่อลดภาวะค่าใช้จ่าย
รูปที่หนึ่งมุมบนซ้ายนะคะ ดีไหมคะ ไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่ลงเป้าแล้วก็เป็นไงคะ
หก เตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงาน
อ่า
คือการแนะนำแนวโน้มอาชีพที่มีการเจริญเติบโต
ไม่ ไม่ลงเป้าแล้วก็กระจายมั่วไปหมดเลยใช่ไหมคะ
และสามารถพัฒนาตนเองให้เหมาะกับอาชีพที่ต้องการ
แล้วก็ รูปที่ใต้รูปที่หนึ่งด้านซ้ายมือล่างนี่แหละคะ
เจ็ดส่งเสริมการวางแผนอนาคต ทำให้นักเรียนมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถพัฒนาตนเองให้เหมาะสมกับอาชีพที่ต้องการได้
อ่าถ้าให้จัดลำดับรูปไหนเป็นรูปที่หนึ่งเนี่ย
การแนะแนวจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้นักเรียนเลือกเส้นทางการศึกษาที่เหมาะสม
สี่ใช่ไหมคะ และลำดับสองรองลงมานะคะ
และเตรียมตัวสู่อนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ
สาม